สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำที่กรองน้ำครับจากท่อ พี วี ซี นะครับ ก็จะเป็นท่อขนาดสี่หุนนะครับ แล้วเราก็เอา ข้อต่อเกลียวนะครับ มาต่อครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ นะครับไม่ให้อ่า ฟองน้ำเราหลุดลงมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฝาขวดน้ำอัดลมเรานะครับ แล้วก็จะทำการใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถ้าใคร เจาะรูหลวมนะครับ ก็สามารถใช้กาวร้อนติดได้นะครับ และเครื่อง ที่กรองน้ำเราครับ ก็จะมีประกอบไปด้วย ฟองน้ำนะครับสองชิ้นนะครับ ก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ มีทรายนะครับ แล้วก็มีหินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมี ถ่านหุงต้มนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้กำจัด พวกสารเคมีนะครับ พวกพวกยาพวกอะไรแบบนี้ครับ ถ้ามีส่วนผสมมากับในน้ำครับถ่านเราก็จะเป็นที่ตัวกำจัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ ใส่กันเลยนะครับ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราก็จะใส่ฟองน้ำลงไปเลยนะครับ ก็ฟองน้ำก็พยายามให้แน่นนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ใส่ลงไปให้ถึงก้น ท่อเลยนะครับ แล้วก็หาไม้หรือ อะไรนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ฟองน้ำเราก็ทะลุมาฝั่งนี้นะครับ ก็ให้อยู่ในแค่ บริเวณคอบ่า ไอตัว ข้อต่อเรานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่หินลงไปนะครับ ก็จะเป็นหินก้อนเล็กๆนะครับ ก็สามารถ ทำได้นะครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวเรามาทดลองดูว่าทำเสร็จแล้ว นะครับ นี่ครับ ใส่หินเสร็จนะครับ ต่อไปก็เป็นจะเป็นทรายนะครับ ทรายเราก็กรอกไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะ เทลำบากนะครับ เพราะเป็นทรายเปียกครับ เพราะผมล้างน้ำมาอย่างดีนะครับ นี่ครับ ก็จะใส่ลงไปก็ประมาณอย่างละสองเซนติเมตรนะครับ นี่ครับเราใส่ทรายเสร็จนะครับจากนั้น เราก็ใส่ถ่านนะครับถ่านหุงต้มเราเนี่ยครับก็ นี่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่ฟองน้ำไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ ผู้ช่วยนะครับมาช่วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ทำให้แน่นๆนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ นี่นะครับก็ลืมไปหนึ่งขั้นตอนนะครับเราก็จะ ใส่สวมฝาลงไปครับเพื่อที่จะ เอาใส่ปากขวดได้นะครับ นี่ครับเราก็จะมาทดลองกับน้ำขุ่นๆแบบนี้นะครับ ว่า ที่กรองน้ำมือถือเรานะครับ DIY จากท่อ พี วี ซี ขนาดนี้นะครับ น้ำที่ออกมาจะใสหรือเปล่านะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเอามาประกอบไว้นะครับก็จะเห็นว่าน้ำ ขุ่นแดงนะครับแบบนี้นะครับเราจะมาทำการกรองดูนะครับ ครับเราก็กรองแล้วนะครับ ก็น้ำที่ได้นะครับก็จะ ใสนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราดูจน เต็มขวดเลยนะครับ ก็สามารถถ้าเป็นน้ำดำๆแบบนี้นะครับก็สามารถนำไปอุปโภคได้นะครับ ก็ไปใช้รดน้ำต้นไม้อาบนะครับ นี่นะครับน้ำเราก็ยุบลงมาครับเรามาดูนะครับ นี่ครับน้ำที่ นี่ครับเราก็มาดูนะครับ ก็ถือว่าใสขึ้นกว่าเดิมมากนะครับก็สามารถนำไป อุปโภคนะครับ เอาไปอาบไปอะไรได้อยู่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ